บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อว่าพัดลมพกพาตัวนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง หกสิบสี่ ชั่วโมง เป็นพัดลมแบบชาร์จแบตนะทุกคนตรงนี้เขาจะมีที่ชาร์จเป็นแบบ Type C มีสายชาร์จมาให้ ปรับแรงลมได้สี่ระดับ นี่ กดตรงนี้ได้เลย แล้วลมเย็นแรงมากนี่ เพราะว่าหน้าเขากว้าง แล้วก็คือเงียบมากทุกคนอันนี้มันไม่ได้ใช้ไมค์นะเนี่ยเป็นเสียงพัดลมเลยไม่ได้ใช้ไมค์ตัดเสียงเป็นเสียงแบบธรรมชาติเลย เสียงเงียบไม่รบกวนเวลานอนแล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลาปิดได้ด้วยนี่ตั้งได้ถึงแบบแปดชั่วโมงเลย ตรงนี้สามารถที่จะถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ด้วยเขามีหลายแบบให้เลือกนะของเมย์เนี่ยมันจะใส่ซ้ายขวาไม่ได้ แต่ว่าสามารถที่จะปรับระดับได้ ปรับระดับขาตรงนี้ นี่ ปรับประมาณนี้หรือว่าจะได้ประมาณนี้แบบนี้พับเก็บได้ ไปแคมปิ้งเข้าป่าเข้าสวนหรือว่ามีติดบ้านไว้เวลาไฟดับเนี่ยจะได้มีพัดลมที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า แบตให้มาถึง หมื่น แอมป์เลยทุกคนแล้วก็สีขาวแบบนี้น่ารักมินิมอลมากๆเลย ราคาไม่แพงด้วยค่ะหลักร้อยเอง มีหลายแบบให้เลือกนะของร้านนี้ตรงปกได้แบบนี้เลย ใครอยากได้เดี๋ยวเมย์แปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปตรงนี้ค่ะ